มณีจันทร์เจ้ารีบร้อนไปไหนหรือ
พระนเรศพระนเรศเสด็จถึงหงสาแล้ว
ทรงเสด็จถึงหงสาเมื่อใดข้าจะได้ไปกราบบังคมทูลพระสุพรรณ
ทิ้งหินลงใส่ทัพหงสาบัดเดี๋ยวนี้
เมืองคังตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เป็นต่อแต่ต่อให้เมืองมีชั้นเชิงบรรพตเป็นปราการขวางกั้น ก็ใช่จะปราศจากซึ่งช่องที่จะฉวยเอาชัยได้
เมืองมีข้ออ่อนอันใดหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
น้ำ ถึงเมืองจะมากด้วยเสบียงที่สั่งสมไว้หลายขวบปี แต่ก็แล้งน้ำตามวิสัยของเมืองที่ตั้งในที่สูงชันบนชั้นผา ช้าก่อนพระสังฆทัต หากท่านอาศัยคนศึกเข้าตีเมืองคังดุจดังพระมหาอุปราชาแล้วไซ ไพร่พลชาวตองอูจะพากันพินาศยับ
ข้าได้เตรียมการรับมือเจ้าฟ้าเมืองคังไว้สิ้นแล้ว ชาวตองอูจะไม่ยอมเสียรั้วยิ่งพระมหาปราชาและไพร่พลข้างหงสา
ข้าพบทางลับเข้าสู่เมืองคัง หากท่านนำไพร่พลตองอูเข้าตีตามทางลับแล้วก็จะถนอมกำลังไพร่พลได้เป็นเท่าทวีคูณ
ทัพตองอูจะเข้าเหยียบเมืองคังก่อนวันรุ่งพรุ่งนี้ ตีกลองสัญญาณได้แล้ว ทัพตองอูกอง
คืนนี้สองยาม ข้าจะนำพลทะลวงฟันตีหักเข้าเมืองตามทางลับท้ายเมืองคัง ครั้งนี้ เหล่าพม่ารามันทั้งผอง จะได้ตระหนักซึ่งฝีมือรณรงค์สงครามชาวอโยธยาเราเป็นแน่แท้
พม่าบุกเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
ผิดก็ที่มึงเข้ามาขวางขบวนเสด็จของเจ้านางมณีจันทร์นางสนองพระโอษฐ์ของพระแม่อเมียวโย หลีกไปให้พ้นบัดเดี๋ยวนี้ หาไม่ข้าจะเรียกตำรวจหลวงมาลากคอ
ข้าหลบไปอาศัยที่วัดโยเดียก็ได้วะ พระโยเดียหารังเกียจชาวรามันไม่ หาเหมือนพวกขี้ข้าพม่าเยี่ยงพวกมึง
ผ่านแล้วเสร็จดังพระราชประสงค์พระพุทธเจ้าค่ะ
ส่งสัญญาณเคลื่อนขบวนข้ามแม่น้ำโดยพลัน
พระพุทธเจ้าค่ะ ตีกองส่งสัญญาณให้เริ่มข้ามน้ำ